อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงมาอยู่ที่บ้านครูหลอดเสียงคำนะครับ คุณครูเกษียณนะครับ ก็นั่งเล่นอยู่บริเวณข้างบ้านของครูหลอดนี่แหละนะครับ ก็เห็นอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงษ์จะรีวิว ข้างบ้านครูหลอดให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่บริเวณข้างบ้านของครูหลอดเสียงคำนะครับ คุณครูเกษียณนะครับ นี่ได้ปลูก เป็นสวนครัวเล็กๆนะครับ ไว้ที่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมเห็นแล้วก็มีสิ่งสวยงามทั้งของกิน นะครับ แล้วก็ไม้ประดับผสมผสานกันไป สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชม นี่นี่ มาดูทางนี้ก่อนเลย อันนี้เห็นไหมนี่ ช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ ต้นอันนี้นี่นี่ยอดอ่อนๆ รู้จักไหมครับท่านผู้ชม ส้มปล่อยนะครับ นี่ช่วงนี้ฝนตกมาอึ่งนะครับ อึ่งออกนะครับ ต้มอึ่งนะครับ อึ่งแม่ไข่นะครับ ก็ จะเอานี่แหละนะครับ ไปใส่ต้มอึ่งต้มกบนะครับ อร่อยมากนะครับ ใส่ต้มยำต้มไก่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ส้มปล่อยนะครับ หรือว่าที่ อ่าบางที่ก็จะเรียกว่าส้มปอนนะครับ นี่ยอดจะออก อ่าสีส้มๆนะครับ ต้นก็คล้ายๆกันกับ ผักขาหรือผักชะอมนั่นแหละนะครับ แต่ว่ารสชาติมันจะออกเปรี้ยว แล้วก็หนามจะแหลมคมกว่านะครับ เวลาเรามาเก็บระวังมันเกี่ยวเอานะครับ หนามมันจะงอมากนะครับ งอลงเห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือ ส้มปล่อยครับ นี่มาดูทางนี้ นี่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  ทางนี้นะครับ มีโหระพา มีมะนาว อันนี้ใส่ต้มไก่ ต้มไก่ ต้มไก่ อ่า เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ นะครับกำลัง สมุนไพรในกระแสนะครับ นี่โหระพาก็มีพริกก็มี นี่ครับสะระเน่ก็มีนะครับ จะทำลาบทำก้อยนี่ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็ได้ ครบทุกอย่าง นี่ก็เป็นชวนชม นะครับ ชวนชมสวยๆอันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะครับ ตอนนี้บอนสีก็จะเริ่มสวยแล้วนะครับท่านผู้ชมฝนตกมานะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วช่วงที่ผ่านมา บอนสีจะลงหัวนะครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็บอนสีส่วนใหญ่แล้วต้นก็จะตายแล้วก็จะลงหัวนะครับพอฝนมามันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ นะครับพร้อมหน่อใหม่นะครับใบใหม่สวยๆนะครับพร้อมที่จะ อาออกมาอวดสีสันกันในช่วงฤดูหนาวเอ้ยฤดูฝนนะครับ มาอวดสีสันกันในช่วงฤดูฝนนะครับหลังจากที่พักผ่อนกันไปนาน ในช่วงฤดู หนาวนะครับ นี่สวยๆนี่โอบเงินโอบทองนะครับ บอนสีแต่ละอย่างนะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สาวน้อยปะแป้งฮกหลงเพชรพันล้าน นะครับหน้าวัวแดงนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ กรุงไกเซอร์กรุงเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับแต่ละชื่อนะครับผมเองก็จำยังไม่ได้หมดนะครับท่านผู้ชม นี่บอนสีสวยๆมะนาวก็กำลังจะติดผลเลยนะครับท่านผู้ชม นี่มาดูทางนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ พอทีแรกผมก็นึกว่ามันตายนะครับที่จริงมันไม่ตายนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับฝอยๆเลี้ยงมันยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่ครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้จักชื่อนะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับเล็กๆห้อยอยู่ นี่ครับเป็นบัว นะครับอันนั้นเป็นจอกเป็นแหนเลี้ยงปลา ต้นชะอม นี่ครับ กล้วยไม้ นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะกระเช้าสีดาเหรอครับใช่ไหมครับอันเนี้ยเขาเรียกกระเช้าสีดาใช่ไหมครับนี่ที่อยู่ตามป่า นะนี่ ก็จะสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญอันนี้เลย ท่านผู้ชม ทุกท่านเรียกอะไรครับนี่ นี่ นั่ง ถ้าจังหวัดเลยเขาเรียกว่า โอนโอนสกสา ถ้าเมืองเลยเอิญนะถ้าภาษาเมืองเลยเอิญโอนสกสาครับ นี่โอนสกสา แต่ว่าภาษาอีสานนี้เอิญยังก็ผมก็บ่รู้นะ นะครับเพราะว่าผมเองก็บ่รู้ว่า บ่เคยได้ยินทางอีสานเอิญจะแค่เดี๋ยวรอถามครูรอดว่าเขาเอิญอีหยังเนาะแต่ว่าทางจังหวัดเลยนี่เขาจะเอิญว่าโอนสกสาไปนั่งโอนสกสา <laughs> สมัยแต่น้อยให้พอให้แม่มัดให้ กับต้นไม้ครับนี่ นี่ โอนสกซานะครับ นี่มาทางนี้ อันนี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะผักกูดอ่าผักกูด นี่ในกระถางนี้ ก็จะมีบอนสี นะครับสาวน้อยปรับแป้งหน้าบัวแดงแล้วก็ มะนาวนี่ในบ่อนี้ดูท่านผู้ชม กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับเห็นสีส้มแล้วสะดุดตาเลยนะครับ เพิ่งเลือกตั้งไปหมาดๆนะครับเมื่อวานนี้ผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วนะครับ คนไทยนะครับหลายๆที่นะครับ ชอบทานส้มนะครับนี่พอเห็นสีส้มแล้วก็จะสวยงามเห็นไหมครับนี่ <laughs> วันนี้ก็เห็นปลาสีส้มๆอยู่ในกระ อยู่ในอ่าเนี่ยครับอ่าง ที่ครูหลอดเลี้ยงไว้เนี่ยก็สวยงามมากนะครับนี่กำลังหากินอาหารอยู่ เห็นไหมครับ สีส้มกำลังมาแรง เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะครับต่อ เลาะ นี่เข้ามาตรงนี้ นี่ผักกูด นี่ อันนี้ก็มีไม้มงคลไม้ประดับหลายๆอย่างนะครับผมเองก็ไม่รู้จักชื่อ นะครับนี่ นี่ครับ ริมรั้วข้างบ้านครูหลอดเนี่ยเยอะมากยาวเลยนะครับกำแพงยาวเลยนี่กอนี้กอใหญ่สวยงามมากท่านผู้ชม นี่ กอใหญ่สวยงามมากนะครับดู บอนสีสีแดงสี บอนสีนี่เวลาเราดูแล้วเรามันจะเพลินนะครับเพราะว่าสีแต่ละสีเนี่ย แต่ละต้นเนี่ยสี ใบแต่ละใบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยครับมันจะแตกต่างกันไป ให้เราได้ชมนะครับ มันไม่เหมือนอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแบบชวนชมอย่างเงี้ยถ้าต้นนี้ดอกสีชมพูก็คือสีชมพูดอกสีขาวก็คือสีขาวอย่างเงี้ย ไม่เหมือนแต่บอนสีเนี่ยถ้าเรียกว่าบอนสีนะเห็นไหมแต่ละใบที่เกิดมามันจะไม่เหมือนกันเลยโอ้อันนี้กล้วยนะครับที่เป็นที่นิยมกันเมื่อก่อนเห็นไหม กล้วยใบด่างๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนราคาเป็นแสนนะครับได้ยิน <laughs> นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าบ้านผมไม่มี นี่ครับ นี่มีไม้ประดับสวยๆนี่ เลาะริมรั้วข้างบ้านครูหลอด นี่ มี พริกด้วยนะครับมีพริก นะครับ อันนี้มีกระเป๋าเงินกระเป๋าทองด้วยใครปลูกแล้วก็ถ้าเป็นดอกเยอะๆก็จะร่ำจะรวยนะครับนี่มาหน้าบ้าน นะครับ นี่ มีของกินเยอะแยะเลย อันนี้ก็ใส่แกงหน่อไม้นะครับผักอีตูนะครับ นี่อีตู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 ต้นนี้ตายแต่ว่า <laughs> อีตูอีก <laughs> อันหนึ่งก็กำลังจะหายไปจาก โลกโซเชียลนะครับ <laughs> นะ นี่ ตรงนู้นช่างไฟเขาก็มาซ่อมอยู่ นี่แหละครับ รีวิวหน้าบ้านครูหลอดต้นมะม่วงนะครับมะม่วงลำไยเนี่ยก็มีต้นผักหวานด้วย บริเวณนี้นะครับ บ้านครูหลอดเสียงคำนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ